An enemy has been defeated.
รู้ชะตากรรมที่
An enemy has been defeated. Ultimate.
โจมตี
Shut down. Ultimate.
ถอย ถอย
An enemy has been defeated.
เลือดผมไม่เลีย ผมว่าจะเด้งให้โฟเรนหน่อย มาแล้วโฟเรนเพื่อน
สกิล
เคลียร์เคลียร์เลนเลยครับ เคลียร์เลนเลย
ถูกโจมตี
ขอสะท้อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเทลซอย
Onslaught.
อย่างน้อยๆก็ได้ได้กันเทลซอยนะครับคนดู เอาเลือดเพื่อนเต็มที่เลย
I've got an axe to grind.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
สวยมากคุณแบงค์ ผมขอสะท้อนแล้วเจอพวก carry อ่ะเขาจะได้เกรงใจขอสะท้อนหน่อยเวลาซอย ถอยอีลูก
ถอยถูกส่งออกไปแล้ว
กลางเยอะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Onslaught.
เอาเลยครับเอาเลย
โจมตี
You have defeated.